การเมืองที่แตกสามัคคีกันอันตราย ศาสนาที่เอาแต่โต้เถียงกัน วุ่นวาย เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาที วันพุธที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้ ปรารภ บ่นหรือปรับทุกข์ เรื่องการเมือง และศาสนาว่า การเมืองที่แตกสามัคคีกันนี่อันตราย นี่ก็คือปรากฏการณ์ที่เราเห็นอยู่ว่า มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ นายตะวันเกิดมา 60 ปี มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิด แล้ววันนี้ก็ ไม่เห็นว่ามันจะทุเลาเบาบางลง มีแต่จะ รุนแรงขึ้น ยังโชคดีที่เกิดไม่ทันตอนที่ มีสงครามโลก <laughs> ที่ บ้านเมืองลุกเป็นไฟจริงๆ แบบนั้น เกิดไม่ทัน แต่ก็ได้ทันเห็น การ ประท้วงหรือการก่อม็อบ ใหญ่น้อย แล้วก็ เข่นฆ่ากันตายด้วย การ แย่งชิงอำนาจแตกสามัคคีกัน อันนี้ทันเห็น ส่วนต่างประเทศ ที่ยังมีสงคราม เข่นฆ่ากันก็มีอยู่ แทบ ทุกระยะ ไม่เว้น5 ปี 10 ปี อันนี้ก็เห็นอยู่ ดังนั้น คำว่าการเมืองแตกสามัคคีอันตราย มันก็ยังเป็นความจริง คือมันอันตรายไปตั้งแต่ การเมืองระดับ หมู่บ้าน เลือกผู้ใหญ่บ้าน บางทีแค่นั้นก็ยังฆ่ากันตายก็มี ประสาอะไรกับ ระดับ ตำบลจังหวัด หรือประเทศ นี่คือ การเมืองแตกสามัคคี มันอันตราย อย่างตอนนี้ ประเทศมหาอำนาจที่มี ระเบิด ปรมาณูหรือนิวเคลียร์อยู่ในมือกันคนละหลายพันลูก ก็กำลังขัดแย้งกันอยู่ ทำสงครามกัน แบบแม้จะ เหมือน มีนอมินี แล้วก็มีคนชักใยอยู่ข้างหลัง มันก็ยังอยู่ใน คำว่าอันตรายสุ่มเสี่ยงที่มันจะเกิดหายนะ เป็นสงครามนิวเคลียร์ล้างโลกได้ นี่แหละคือการเมืองที่มันแตกสามัคคีกันมันอันตราย ศาสนาที่มัวเสียเวลาเอาแต่โต้เถียงกัน ศาสนาเดียวกันก็ยังเถียงกันต่างศาสนาก็ยังแย่งชิงศาสนิกกัน แบบนั้นมันก็วุ่นวายแทนที่ศาสนาจะช่วยมาเป็นแสงสว่างให้กับโลก ก็มาเพิ่มความวุ่นวายให้กับโลกไปเสีย นี่คือความจริงที่เอามาบ่นเอามาปรับทุกข์ โดยไม่ได้ตำหนิใคร พูดให้เห็นว่ามันคือความเป็นจริง มันเป็นผลมาจากผู้คนบนโลกนี้ ไม่รู้จักตัวเอง นี่ชวนอ่านหนังสือสาระสำคัญการมีชีวิตเพื่อให้แต่ละคนได้รู้จักตนเอง มาเป็นปีก็ไม่มีใคร ดาวน์โหลด อ่านผ่านมือถือได้ทุกที่ทุกเวลากันสักกี่คน นั่นแหละเพราะแต่ละคนก็มัวแต่ไปสนใจกับการเมืองที่แตกสามัคคีศาสนาที่เอาแต่โต้เถียงกัน ซึ่งมันอันตรายและวุ่นวาย ใครที่ได้คิด <laughs> แล้วอยากจะเลือกชีวิตที่หันหน้ากลับมาหาธรรมชาติ หามุมสงบหลบภัย แบบนายตะวันนี้บ้าง ก็เชิญมาทางนี้ เพราะเงียบเหงาเต็มที่ <laughs> ไม่มีใครสนใจทางนี้เลย เริ่มต้นก็ดาวน์โหลดหนังสืออ่านผ่านมือถือได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ